ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี ยินดีต้อนรับ ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี บริหารงานโดย นายเกรียงไกร วงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี มีบุคลากร ดังนี้
นางสาวสาวนิตกมลอินครูชำนาญการ นางสาวอภิชนาด่านวิไลครูผู้ช่วย นางสาวแสงจันทร์พันมูลครูอาสาสมัคร นางสาวบุญยวีลิกุลนักจัดการงานทั่วไป
ครูกศน.ตำบล 14 คน ครูสรช. 3 คน นักวิชาการศึกษา 1 คน และบรรณารักษ์ 1 คน รวมทั้งสิ้น 24 คน
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรีมีสกรตำบลรวม 14 แห่ง โดยมีระยะทางห่างจากสกรอำเภอวิเชียรบุรีดังนี้ 1. สกรตำบลท่าโรง 3 กิโลเมตร นางสาววรวรรณอรัญเวชครูกศนตำบล นายวิทยาใจกล้า นายพีรพลรินแก้ว ครูสรช 2. สกรตำบลสประดู่ 12 กิโลเมตร นางเพชรแสงสีเรืองครูกศนตำบล 3. สกรตำบล3แยก 13 กิโลเมตร นายมงคลเชื้อบัณฑิตครูกศนตำบล 4. สกรตำบลโคกปรง 22 กิโลเมตร นายประกรณ์เกียรติย้อยสระครูกศนตำบล 5. สกรตำบลน้ำร้อน 20 กิโลเมตร นายเจเรมีเดชครูกศนตำบล 6. สกรตำบลบ่อรัง 10 กิโลเมตร นายอัยเรศพรหมแก้วศรีครูกศนตำบล นางสาวสิรินาถแก้วพรหมครูสรช 7. สกรตำบลพุทธเตย 18 กิโลเมตร นางสาววัจนาช่างทองครูกศนตำบล 8. สกรตำบลผู้ขาม 20 กิโลเมตร นางสาววรมิตาชนสูงเนินครูกศนตำบล 9. สกรตำบลภูน้ำหยด 37 กิโลเมตร นางสาวอติยากี่หมื่นครูกศนตำบล 10. สกรตำบลทรัพย์สมบูรณ์ 11 กิโลเมตร นางสาวยุพาพรพัฒนาการครูกศนตำบล 11. สกรตำบลบึงกระจับ 7 กิโลเมตร นางสาวเจมจิตบุ้งจันทร์ครูกศนตำบล 12. สกรตำบลวังใหญ่ 31 กิโลเมตร นางสาวจันทนาบุ้งจันทร์ครูกศนตำบล 13. สกรตำบลยางสาว 25 กิโลเมตร นายธวัชศักดิ์ลาประดิษฐ์ครูกศนตำบล และ 14 สกรตำบลซับน้อย 41 กิโลเมตร นางสาวกมลทัศน์พลายสูงเนินครูกศนตำบล
การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 สรุปยอดนักศึกษา ดังนี้ ระดับประถมศึกษา 38 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 397 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 578 คน รวมทั้งสิ้น 1,013 คน
การจัดการเรียนการสอน มีการสอนผ่านแอปพลิเคชันห้องเรียนออนไลน์ โดยให้นักศึกษาสามารถเข้าไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ และมีหนังสือเรียนรวมถึงใบงานที่ครูมอบหมายให้นักศึกษาได้ศึกษา มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเยี่ยมบ้านนักศึกษาผ่านการปักหมุดเพื่อติดตามผู้เรียน สกรตำบลทั้ง 14 แห่งดำเนินการประเมินการรู้หนังสือให้กับนักศึกษาระดับภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2566
งานการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอวิเชียรบุรี มีการจัดบรรยากาศภายในห้องสมุดเพื่อให้บริการประชาชน โดยมีการจัดมุมต่างๆ ดังนี้ มุม Co-Learning Space มุมกาแฟ มุมเด็ก มุม Relax Zone มุม IT มุมนิทรรศการพระเทพ และมุม Activity Zone นอกจากนี้ยังมีการลงพื้นที่บริการประชาชน ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลพุขาม งานภาคีเครือข่าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี ร่วมหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนบ้านบุมะกรูด ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมโครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ณ วัดวิเชียรบำรุง วัดท่าน้ำ หมู่ที่ 13 ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์
สถานที่ท่องเที่ยวแนะนำ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งชาวอำเภอวิเชียรบุรีรวมใจกันก่อสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งการรำลึกถึงการสู้รบกับกองทัพเขมร พุเตยสปา หนึ่งสิ่งที่ขึ้นชื่อที่อำเภอพุเตอร์คือการอาบน้ำแร่แช่น้ำพุร้อนกันที่สปาพุเตย
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ